ฮัลโหล ตอนนี้เราอยู่ที่โรงแรมโฮโชกาคุที่ทากายาม่าแล้วนะคะ แล้วก็ ห้องก็เป็นเออเป็น <laughs> อูกับเมือง ห้องก็เป็นแบบเออญี่ปุ่นโบราณโบราณเนาะ เดี๋ยวค่อยจะมา เดี๋ยวค่อยมา เอ่อให้ดูห้องนะคะ เพราะว่าตอนนี้ห้องรกมาก เดี๋ยวรอให้เขามาจัดก่อน ตอนนี้เราจะมาเออมากินขนมโชว์ เพราะว่าอันนี้เป็นขนมคล้ายๆแบบคล้ายๆขนมมาเอามาต้อนรับเนาะว่ามันจะมีอะไรบ้าง โอเค อย่างแรกเลย นี่ คืออะไรก็ไม่รู้อ่านไม่ออก แต่ชิมได้ โอเคปะ อากาศหนาวมากๆ หนาวมากๆจริงๆ ฉันว่ามันน่าจะเป็นบ๊วยอะแก เห็นปะ อืม บ๊วย ยังแบบบ๊วย ใช่ มันเป็นบ๊วย ต่อมาอันนี้ก็แล้วกัน อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นลูกพลับ โอ้ยบ๊วย อุ้ยหอม หอมอะไม่ มันไม่น่าจะเหมือนลูกพลับอะแต่ มันไม่ใช่ลูกพลับนะ มันคือคล้ายๆวาฟเฟิล อด อยากกินลูกพลับมาก เข้าใจปะ อะไรวะ นี่ หอมมากเลย ขอดูไส้ข้างใน ไส้ข้างในเป็นไส้ถั่วแดง เห็นปะ เป็นวาฟเฟิลแบบอ่อนๆอะ อ่อนแล้วก็เหนียวด้วย เหนียวมากๆ เหนียวอะเข้าใจปะ เข้าใจคำว่าเหนียวไหม เหมือนเคี้ยวยังลบอะ โอเคปะ อืม ก็ ผ่านผ่านไปสองอย่างแล้วนะ นึกว่ามันจะอร่อยอะแก เข้าใจปะ อืม แล้วก็ ดูดิ ผมยุ่งหมดเลย แล้วก็ อันนี้น่าจะกู้ชื่อเสียงให้กับโรงแรมได้ดีมาก มันเป็นขนมหนึบๆอย่างเงี้ย ขนมหนึบๆ จะชิมให้ดู โอ้โห ชาเขียว ญี่ปุ่นนี่อะไรกับชาเขียวเนาะ นี่นี่ เห็นปะ อืม อืม อะไรก็ไม่รู้ว่าแกเข้าใจปะ ไม่ ไม่มาอย่างแรงอ่ะ สิ่งสุดท้ายในจาน หวังว่าคงจะกู้ชื่อเสียงให้กับโรงแรมได้ โอเคปะ รู้ว่ามันเป็นรูปเกาลัดอ่ะ อืม ชาเขียวไม่ไหวนะ มันแผ่นอย่างเงี้ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอเค ก็อร่อย เหรอ ทั้งนี้ทั้งนั้น สิ่งที่ฉันกินได้อันเดียวคือนี้แหละ ฉันว่าบ๊วยนี่แหละ work สุด โอเคปะ อืม นั่นแหละ ส่วนในห้องเหรอ มันก็จะเป็นแบบเนี่ยห้องแบบห้อง ห้องมันจะรกหน่อยนะ เดี๋ยวเขาจะมาปูที่นอนให้ แล้วก็จะมีทีวี แล้วก็มีวิวข้างนอก เดี๋ยวจะพาไปดูวิวข้างนอกดีกว่า โอเค นี่ ห้องมันก็จะรกๆ มันก็เป็นห้องแบบเนี้ย เห็นไหม แล้วก็จะมี อันนี้ เป็นที่นอน เดี๋ยวเขาจะมาปูให้ โอเคนะ แล้วก็ออกมาแล้วตรงนี้มันก็จะเป็นเนี่ย เห็นไหม เป็นชุดคล้ายๆชุดยูกาตะอะ แต่มันไม่น่าจะใช่กิโมโนนะ แล้วก็ก็จะเป็น เออเขาเรียกว่าอะไร มี มีไดร์เป่าผม มี medical อะไร มีเขาเรียกว่าอะไรวะ สบู่ ล้างหน้ากับสบู่ ล้างมืออะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มี มีหวี มีอะไรต่างๆมากมาย แล้วก็ มันก็เป็นตู้เสื้อผ้า แล้วก็มีอุปกรณ์ เห็นปะ อุปกรณ์อาบน้ำให้ แล้วก็ห้องน้ำก็คือ ไม่อยากเปิดอะไฟมันชอบแบบ นี่ก็คือห้องน้ำ นี่ ห้องน้ำก็มี นี่ มี มีที่ล้างตูดให้เราด้วยนะ เราไม่ต้องล้างเอง เข้าใจปะ แล้วก็มีอ่างอาบน้ำ แต่ใครจะไปแช่ออนเซ็นอะไรข้างล่างก็ไปได้นะ แต่มันต้องแก้ผ้าไง ดิฉันก็เลยคิดว่าดิฉันไม่ไป โอเคปะ แล้วก็มี นี่ ก็มีทีวี มีตู้เซฟ มีแก้วน้ำ มีตู้เย็น ตู้เย็นซึ่งโบเบ ไม่มีอะไรเลย สักสิ่ง แล้วก็มีเก้าอี้ให้หนึ่งตัว ให้ทำไม ให้มานั่งดูวิวข้างนอก เห็นปะ นี่คือวิวนอกห้อง ปะ นี่ มันก็จะเป็นหิมะอย่างเงี้ย หิมะ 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 เห็นปะ นี่ โอเค แล้วคืนนี้เดี๋ยวเราจะไปดู line up แล้วก็ถ้ายังไงแล้วเดี๋ยวค่อยมาตัดต่อวิดีโอกันกันละกันนะ เพราะว่าที่นี่โรงแรมที่นี่เขาไม่มี Wi-Fi ให้ เห็นปะ ชอบอะชอบต้นไม้อย่างเงี้ย ข้างนอกก็แบบหิมะสุดยอด โอเค ไปละ บ๊ายบาย